เสริมไปอยู่ก็ได้เสริมไปแก้
ครับผม อืม
ขัดแก้จนมาว่าอย่างนั้นแหละเออ
ครับผม
แบบว่ามันไม่ดีก็ไม่ใช่ ถ้าว่าอาชีพเราแล้วมันก็ต้องก็ต้องดีแหละ เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเขาก็ มีกินเหมือนกันแล้วเราเลี้ยง มันจะไม่ดียังไง
อืมวัวคุณตาพูดดีมาก คนอื่นไม่ได้ทำเหมือนเราเนาะ มันจะมีกินเหมือนเราได้ใช่ไหม
เออนั่นแหละเขายังมีกินเลยก็จะว่าอย่างนั้น
อ๋อแล้วเราทำทั้งทีนะ
เออ
มันจะไม่มีกินไม่ได้ไง
ไม่ไม่ได้
ใช่เนาะคุณตานะเออคุณตาพูดดี
มันต้องได้ เออมันต้องได้เออนั่นแหละ
เปรียบได้ดีมากครับ
เพราะว่า อาชีพนี้แหละมาตลอด
อืม
ก็ส่งลูก สุดฝั่งเหมือนกันนั่นแหละ
จากการเลี้ยงวัวเนี่ยนะ
เออตอนนี้มันยากเลย
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
เอาไม่ยากยังไงเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าก็ไม่ค่อยซื้อ ถ้าเขาซื้อเขาก็ซื้อแบบว่า สามตัวอย่างนั้นสามตัวร้อยเป็นยังไง
เขาจะซื้อแต่วัวพื้นบ้าน
เออก็จะซื้อแบบนี้แหละงัวไทยเรานี่แหละเออ
ครับผม
ตัวละสี่พันห้าพันอย่างนั้น
อืม
ทุกวันนะ
ครับผม
เออ
แสดงว่าซื้อง่ายขายคล่องเนาะ
อืมแต่ว่าพวกนี้มันจะขายง่ายแต่ว่า จะขายวันนี้ก็ได้วันนี้เลยแหละพวกนี้พวกไทยนี่
อืม ไทยไทยบ้านเราไทยกลาง
เออไทยบ้านเราไทยกลาง
ไทยกระโดนเนาะ
เออไทยกระโดน
ให้แต่เป็นไทยเนี่ยได้แน่นอน
เออแต่ว่าสามสี่พันนี่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าไอ้วัวกระโดนเรานะถ้าขายได้ตัวละพันคุณตาว่ามัน คุ้มกับเวลาที่เลี้ยงไหม
มันเออเอาอะไร
คุณตากำลังทำอะไรอยู่ครับนี่
นี่กำลังมาจากเลี้ยงงัวครับเออ กำลังมาจากเลี้ยงงัวก็จับงัวผูกอยู่
โอ้เยอะเหมือนกันนะคุณตา
เออ
อันนี้คุณตากำลัง ผูกวัวอยู่นะครับผู้ชม
เออ ถ้าไม่ผูกมันก็ตีกัน
อ๋อ
เออ
อันนี้ผูกทุกตัวไหมครับคุณตา
ฮะ
ผูกทุกตัวไหม
ไม่ใช่ไม่ได้ผูกทุกตัว ผูกเป็นบางส่วน บางส่วนก็ ไม่ผูก ผูกตัวไหนตัวไหนมันเก่ง
อ๋อ
เออ ถ้าอย่างนั้นมันก็ตีกันในคอกอีกโอ้
กระจุยกระจาย
หลายอย่างหลายแนว
อันนี้คือวัวของคุณตาหมดเลย
หมดนั่นแหละ
เป็นวัวสายพันธุ์อะไรครับคุณตานี่
มันเป็นสายพันธุ์ไทย
ทำไมถึงได้มาเลี้ยงสายพันธุ์นี้คุณตา
เอาก็ ชอบพันธุ์นี้มันเลี้ยงง่าย เออมันเลี้ยงง่ายกว่าขายก็ง่ายกว่า
อ๋อ ครับผม
เออแต่ว่าตัวใหญ่เขาจะไม่ ค่อยซื้อพ่อค้าอย่างนี้นะเออ
อื ม ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
เอาเพราะว่ามันขายยาก ในประเทศไทยเราเดี๋ยวนี้เขาไม่ต้องการงัวที่มันเป็นตัวใหญ่
อ๋อ
เออ ตัวใหญ่แล้วมันขายไม่หมดมันมีไม่มีที่เก็บเขาว่า
แบบนั้นเลยนะครับอืมก็แสดงว่าสายพันธุ์นี้ดีมาก
เออ เออสายพันธุ์ไทยเรานี่แหละมันมันง่ายกว่า
ดีมากๆเลยนะ
เออดีมากก็ว่ามันได้ขายง่าย
อ๋อ
เออ
แล้วให้กินอะไรบ้างครับคุณตานี่
ก็กินหญ้ากินฟาง กินหญ้าแล้วก็กินฟาง
ธรรมชาติ
เออธรรมชาติจะกินหญ้า
อ๋อ
เออ
เลี้ยงแบบธรรมชาติเลย
เรื่องธรรมชาติเลย
ครับผม
เพราะมันเป็นวัวไทยธรรมดานี่
ผสมพันธุ์ยังไงครับทุกวันนี้
ก็ ก็เป็นพ่อพันธุ์นั่นแหละ
ไม่ได้ผสมเทียม
ไม่ไม่ค่อยทำแบบนั้นแบบว่าเอาแต่ พ่อพันธุ์คอกเลย
อืม ตอนนี้วัวของคุณตาเหลือเยอะเหมือนกันนะ
เออเหลือเยอะอยู่
ยังไม่ได้ขายเลยเหรอครับคุณตา
ขายไปแล้วสามตัวแต่ว่า ยังไม่ได้ขายอีก ธรรมดามันมีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าตัว
ยี่สิบกว่าตัวนะ
จ้ะ
อืม
เออ
แต่คอกเล็กนะยี่สิบกว่าตัวแต่ว่ามัดไว้ทุกตัวเลย
คอกเล็ก ไม่ไม่ได้มัดทุกตัวเป็นบางส่วน
มัด บางส่วนอ๋อ
เออ มัดตัวใหญ่มัน
ครับผม
เออ
เมื่อกี้ที่คุณตาทิ้งประเด็นไว้เนาะคือวัวตัวใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเลี้ยงกันแล้ว
อ่ะ ไม่ค่อยเลี้ยงแล้ว
เพราะอะไรครับคุณตา
เพราะว่ามันยากมันเลี้ยงยากนี่ที่ที่หูยาวๆนั้น
อ่า
เขาจะเอาทิ้งหมดแล้วเออมันไปไม่ได้แล้วเพราะว่ามันยากเวลามันล้มแล้วก็มันเอายาก
อื
เออ
ม คือถ้าวัวหูยาวๆแบบนั้นจะไม่อยากได้กันแล้ว
ไม่อยากได้แล้ว
ไม่เหมือนเมื่อก่อนนะ
เออไม่เหมือนเมื่อก่อนอยากได้งัวพันธุ์ใหญ่ๆเดี๋ยวนี้ถ้ามันไป ลงสระหรือลงอะไรเอาขึ้นไม่ได้เอาขึ้นมาก็คือตายเลย
วัวตัวหูยาวๆเนี่ยเหรอครับคุณตา
เออนั่นแหละนั่นแหละเออเป็นตะคริว
อ๋อ มีอย่างนั้นด้วยนะคุณตา
โอ้มันเป็นตะคริวเลย
โอ้อันตรายมากเนาะ
เออตัวนั้นอันตราย
ครับผม
เพราะว่าส่วนมากเดี๋ยวนี้ที่บ้านนี้เขาจะเลี้ยงนี่แหละพันธุ์นี้แหละ
กลับมาเลี้ยงไอ้วัวกระโดนหมดแล้ว
เออนี่งัวพันธุ์นี้
อ๋อ
มันจะขายยากสามตัวร้อยเขาบอกว่านะเออถ้าสามตัวร้อยมันจะขายง่ายอยู่
<laughs> ครับผม แสดงว่าตอนนี้ไม่ต้องกลับไปหาตัวใหญ่ๆละ
ไม่ไปแล้วไม่เอาแล้วตัวใหญ่ๆส่วนมากจะเอาตัวตัวนี้แหละพันธุ์นี้แหละ
พันธุ์พื้นบ้านเราเนาะ
พื้นบ้านมันมันเลี้ยงง่ายมันจะกินอะไรมันก็กินเลยนี่มัน เหมือนกับเราเข้ามาเมื่อกี้มันจะกินเลยนะ
เจออะไรก็กินได้หมด
เออกินหมด
อ๋อไม่เลือกหญ้าไม่เลือกฟางเนาะ
ไม่ ไม่เหลือ
ครับผม
เออ
อันนั้นยังมีเปลือกกระเทียมติดจมูกอยู่เลยนั่น
เออไม่เป็นไรเพราะว่ามันกินประจำ
<laughs> เปลือกกระเทียมนี่แหละครับ
เออเป็นปลักเทียมกระเทียมนั่นก็มี นั่นเหมือนกันมันมีโรตีนเหมือนกันแต่ว่ามัน
อื ม
แก้เชื้อโรคในท้องมันเป็น
ครับผม
พยาธินะ
ครับผม
เออแก้พยาธิได้
ครับผมคุณตาเลี้ยงมากี่ปีแล้วครับนี่
โอ้ตั้งแต่ นู่นตั้งแต่ ลูกยังไม่ ไม่เข้าอนุบาล
ยังไม่เข้าอนุบาล
โอ้มีลูกสามคน
ทุก ทุกวันนี้ก็ยังเลี้ยงอยู่
ยังเลี้ยงอยู่ นี่อายุก็จะหกสิบแล้วนี่อีกสามวันก็หกสิบแล้วก็เลี้ยงอยู่
อ๋อ จะถึงวันเกิดแล้ว
จะถึงวันเกิดแล้ว
เมื่อก่อนนี่สายพันธุ์นี้ไหมหรือหรือว่าไปซื้อตัวใหญ่มาเลี้ยงเขาบ้าง
มาผสมก่อนบางบางบางทีก็เอานั่นแหละพันธุ์นั้นมาก่อนนะ
อันนั้นซื้อมาเหรอ
เออซื้อมา
คุณตาซื้อมาเท่าไหร่ครับ
ตัวนั้นเมื่อก่อนมันมีราคาเนาะแปด ห้าหมื่นแปดเนาะ
ตัวไหน
นั่นแหละมันเป็น
ไอหูยาวเนี่ย
ไอ้หูยาวนี่มันมันมาแม่ลูกมันนั่น
อ๋อ
แม่แม่มันเสียไปแล้ว
อ่ะคุณตามาทางนี้ครับคุณตาซื้อมาห้าหมื่นเท่าไหร่นะ
ห้าหมื่นแปด
ห้าหมื่นแปด
ตัวนั้น
ตัวนี้แหละครับคุณตา
ตัวนี้ซื้อมาเมื่อก่อนสามหมื่นสามหมื่นกว่าเมื่อก่อนมันมีราคานะ
อ๋อ ครับผม
ไทยใหญ่นี่ไทยใหญ่น่าจะมีอยู่มันเป็นไรลูกเยอะแล้ว
ผมว่าไทยใหญ่ก็สวยดีเหมือนกันนะ
เออไทยใหญ่นี่ลูกมันออกมามันก็สวยอยู่
อ๋อ
นี่
แสดงว่าไม่ต้องไปเลี้ยงไอ้อย่างนั้นหรอกเนาะ เลี้ยงไทยใหญ่กำลังดีนะ
ไม่เอาแล้ว เออยังเลี้ยงแบบนี้ง่ายโครงสร้างมันดี
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
เอาโครงสร้างมันดีมันนี่ขนาดมันแก่แล้วนะมันลงสารมันก็ขึ้นได้เองนะ
นี่แหละครับ
เออถ้ารุ่นนั้นมันลงสารขึ้นไม่ได้นะ
อ๋อ <chuckles>
ท่านลงสารเป็นตะคริวเลยนี่ตรงนี้นี่
อ๋อ
ต้องลากเอารถลากขึ้นเลยนะนี่
โอ้โห ลำบากเลย
เออ ตรงนี้
แต่แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆนี่วิ่งขึ้นวิ่งลงเลยนะ
เออพวกนี้มัน ลงเป็นรอยเลยข้ามห้วยข้ามอะไรได้นี่พวกนี่รุ่นรุ่นรุ่นนี้
ครับผม
เอาไป
อืม
ข้ามคลองข้ามอะไรได้ไปเลยมันลอยไปเลยเหมือนหมานั่นแหละนี่พวกนี้เออ
<chuckles> แสดงว่าวัวแบบนี้ไม่เหมาะจริงๆ
มันเลี้ยงง่าย
แล้วทำไมถึงได้มาซื้อตัวหูยาวๆเลี้ยงครับคุณตา
เออ อ๋อก็บอกว่าญาติเขาให้ช่วยเขาบอกว่าเขาซื้อมาเยอะแล้วของเขามันเยอะ เออเป็นญาติกันเขาก็บอกว่าเออให้ช่วยหน่อยเออก็ช่วยเขามาอย่างนั้นนะ
อืม คุณตาซื้อมาตั้งห้าหมื่นกว่าบาทเลยนะ
เออห้าหมื่นกว่าบาทตอนนั้นมัน คู่นี้มันจะขายได้เกือบแสนนะ
อืม
เมื่อก่อนมันมีราคานี้
ครับผม
เออ สามปีที่ผ่านมานะเออมันแพง
อืม ครับผม
อืม
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยมีลูกกี่ตัวแล้วมาอยู่นี่
ตัวนี้ตัวนี้ยังไม่ยังไม่มีลูกเพราะว่ามันติดมากับแม่มัน
ครับผม อืม
แม่มันตกสระอะไรนะ
อ๋อ เจอกับตัวเลยถ้างั้น
เออ
เหตุการณ์นี้เจอกับตัวเลยนะตกสระ
เจอเลยเออตกสระขึ้นไม่ได้
อืม
ก็ส่งให้พ่อค้าไปสำเร็จเลย
ขายได้เท่าไหร่ครับคุณตาตอนนั้น
โอ้ยมันมันไม่ได้หรอกตอนนั้นก็ได้อยู่หมื่นกว่าบาทมั้งมัน
หมื่นกว่าบาทนะ
เออห้าหมื่นกว่ามันก็จะได้อยู่หมื่นหมื่นห้ามั้ง
อันนี้คือเราแบ่งพูดเอง
ไม่ใช่เอาให้เขาไปเลยยกให้เขาไปเลยเขา
อ๋อให้เขาเอาไปเลย
เออใช้รถไปเลย
ครับผม
ตอนนั้นมันจะมีราคาอยู่ถ้าทุกวันนี้จะได้มั้งพันห้า
ผมว่าน่าประมาณนั้นแหละคุณตาถ้าวัว
เออนั่นแหละ
อุบัติเหตุนะ
เอออุบัติเหตุบางทีก็ไม่ได้เลย
ครับ
เป็นอย่างนั้น
อืม
เออการเลี้ยงวัวนี่มันยากเลย
ทำไมถึงว่างั้นครับคุณตา
เอาไม่ยากยังไงเพราะว่าตอนนี้พ่อค้าก็ไม่ค่อยซื้อ ถ้าเขาซื้อเขาก็ซื้อแบบว่า สามตัวอย่างนั้นสามตัวร้อยเป็นยังไง
เขาจะซื้อแต่วัวพื้นบ้าน
เออก็จะซื้อแบบนี้แหละงัวไทยเรานี่แหละเออ
ครับผม
ตัวละสี่พันห้าพันอย่างนั้น
อืม
ทุกวันนะ
ครับผม
เออ
แสดงว่าซื้อง่ายขายคล่องเนาะ
อืมแต่ว่าพวกนี้มันจะขายง่ายแต่ว่า จะขายวันนี้ก็ได้วันนี้เลยแหละพวกนี้พวกไทยนี่
อืม ไทย ไทยบ้านเราไทยกลาง
เออไทยบ้านเราไทยกลาง
ไทยกระโดนเนาะ
เออไทยกระโดน
ให้แต่เป็นไทยเนี่ยได้แน่นอน
เออแต่ว่าสามสี่พันนี่ได้เลย
ถ้าเกิดว่าไอ้วัวกระโดนเรานะ ถ้าขายได้ตัวละห้าพันคุณตาว่ามันคุ้มกับเวลาที่เลี้ยงไหม
มันไม่คุ้มหรอกแต่ว่ายังไงมันอยู่กับเราแล้ว
อืม
เออมันอยู่กับเราแล้วเราต้องเลี้ยงมันไป เออต้องว่ามันคุ้มไหม มันก็ไม่คุ้มหรอกเพราะว่าอาชีพของเราแล้วเราก็ต้องเลี้ยงมันไป
ครับผม
ก็เหมือนเราก็ทำนาแหละทำนาคุ้มไหมทุกวันนี้ไม่คุ้มเหมือนกัน
โอ้ คุณตาพูดดีมากเลยครับ
เออนั่นแหละก็เหมือนนี่แหละเพราะว่า เลี้ยงวัวมันก็เหมือนทำนานั่นแหละเพราะว่าอาชีพเสริมของเรา
อื
เออ
ม
นี่บอกว่าเอามา เสร็จเข้าคอกแล้วก็จะไปรดน้ำพริกอีก
อ๋อ แสดงว่าใช้ปุ๋ยเนี่ย
ปลูก
ขี้วัวด้วย
เออนี่แหละนี่แหละนี่
ได้ขายไหมปุ๋ยเนี่ย
ปุ๋ยนี้ไม่ได้ขายเอาออกไปใส่สวนยางสวนอะไรเออเดี๋ยวก็ออกไปแล้วนี่
ครับผม แต่สังเกตเห็นนะ
เออ
วัวไทยบ้านในคอกนะ
อืม
ฟางในพื้นที่มีขี้มันก็ยังกินเนาะ
เออกินนั่นเห็นไหมมันกินนั่นมันกินนี่นั่นเออ
ใช่ครับ
แต่ว่าพันธุ์นี้มันจะไม่กินนี่นี่นี่เออนี่
นี่นะ อ่า
เห็นไหมมันอยู่นะมันไม่กินนะ
ครับผม
แต่ว่าพวกนี้มันจะกิน
ใช่เนี่ย กินทุกตัวเลยเนาะ
เออนั่นกิน
ถ้าเป็นวัวกระโดนวัวพื้นบ้านนะ
เออ
อ๋อ
พ่อพันธุ์ของพื้นบ้านเราเนี่ยมันจะกินนะ
ครับผม
ขนาดติดขี้มันยังกินเลยนะเออนั่นแหละ
แล้วเวลาวัวไม่สบาย ตัวไหนรักษาง่ายกว่ากัน พื้นบ้านไหม
พื้นบ้านง่ายกว่าพื้นเร็ว
อืม ฟื้นเร็วนะ
เออพื้นเร็วนะพวกนี้
ครับผม
เออ
ล่าสุดคุณตาขายไปกี่ตัวนะครับ
โอ้ยขายไปเยอะแล้วเพราะมันมีทั้งหมดเก็บสามสิบตัวนะมั้ง
ช่วงขายช่วงมีราคาไหม
ช่วงมีราคาก็ได้ขายอยู่ช่วงไม่มีราคาก็ขาย
อ๋อ ไม่มีราคาเนี่ยได้ตัวละเท่าไหร่ครับ
นี่ตอนนั้นไปขายไปสามตัวสามตัวมันก็ได้อยู่สองหมื่นเนาะ
อืม
นี่รุ่นเล็กๆนั่นแหละนะ
ตัวนี้นะอ๋อ
รุ่นไทยนะ
ก็พอได้เหมือนกันนะ ถ้าถ้ามองนะ ถ้าราคาถูกๆแบบนี้นะคุณตานะ
อืมก็พอเสริมไปอยู่ก็ได้เสริมไปแก้
ครับผม อืม
ขัดแก้จนมาว่าอย่างนั้นแหละเออแบบว่ามันไม่ดีก็ไม่ใช่แต่ว่าอาชีพเราแล้วมันก็ต้องก็ต้องดีแหละบางคนเขาบอกว่าเขาไม่ได้เลี้ยงเขาก็มีกินเหมือนกันแล้วเราเลี้ยงมันจะไม่ดียังไง
ครับผม อืม วัวคุณตาพูดดีมาก คนอื่นไม่ได้ทำเหมือนเราเนาะ
<laughs>
มันจะมีกินเหมือนเราได้ใช่ไหม
เออนั่นแหละเขายังมีกินเลยก็จะว่าอย่างนั้น
อ่าแล้วเราทำทั้งทีนะ
เออ
มันจะไม่มีกินไม่ได้ไง
ไม่ไม่ได้เออมันต้องได้
ใช่เนาะคุณตานะเออ คุณตาพูดดีเปรียบได้ดีมากครับ
เออมันต้องได้เออนั่นแหละเพราะว่าอาชีพนี้แหละมาตลอด
อืม
ก็ส่งลูกสุดฝั่งเหมือนกันนั่นแหละ
จากการเลี้ยงวัวเนี่ยนะ
เออ
จบ เรียนจบทั้งสามคนเลย
เรียนจบทั้งสามคนแล้วเขามีครอบครัวไปสองแล้วก็มียังไม่มีคนหนึ่ง
ครับผม ภูมิใจมากไหมครับคุณตา
เออก็ภูมิใจอยู่เพราะว่าก็เขาไม่ได้มาทำอะไรให้เราลำบากด้วยเราก็ทำไป
อืม
เอออย่างนั้นเลย
ครับผม แล้วกลางคืนนี่ไล่ยุงยังไงครับเมื่อก่อน
ไม่เมื่อก่อนนั่นก็นี่แหละใส่ไฟนั่นแหละนั่น
ช่วยได้ไหมคุณตา
เออมันก็ได้อยู่
พอได้ก้องแก้มใช่ไหม
เออเพราะว่ามันมันก็ไม่เยอะหรอกเพราะว่าบางทีก็เอาไฟอุ่นให้มันหน่อย
<laughs> ครับผม
เออก็มียากันยุงหรืออะไรจุดอันนั้น
อื ม ครับผม แล้วคุณตาตอนเช้านี่เอาออกกี่โมงครับ
เออ ไม่บางบางทีถ้างานไม่ติดงานก็เอาออกตั้งแต่เจ็ดโมงนั่นแหละเจ็ดโมงเช้า
ครับผม
เออถ้าติดงานก็สามโมงแหละ
อันนี้คือ อันนี้คือเอาไปออกไปผูก
เอาออกไปปล่อยออกไปเลยนะแล้วก็ไปผูกเป็นบางส่วน
เดินตามไหมครับนี่
เดินเป็นบางทีแล้วเพราะว่ามันมันพอไปก็มันอยู่ในทุ่งนาอย่างนี้เราก็มองเห็นมันมันก็มันก็ไปเรื่อยๆพวกนี้มันไม่อยู่ที่
อ๋อ ครับผม ครับผม